สวัสดีครับ เป็นตาแก้วสิมาเฮ็ดที่ดักกุ้งพี่น้อง เฮ็ดด้วยขวด วัสดุที่เหลือใช้นะพี่น้อง สิเฮ็ด เอาขวดน้ำอัดลมครับ เฮ็ดแนวดักกุ้ง ดักด้วยหัวอาหารปลาดุกนี่นะ มาเบิ่งกันได้พี่น้อง ตาแก้วได้ขวดมาแล้ว ขวดนี่ก็ปาดอยู่วางใต้มันนี่ นี่มันเป็นกิ่วๆ มันนี่ เฮาก็ปาดนี่ครับพี่น้อง ปาด โอ้ย มีดมัน โทษเด้อพี่น้องเลย มีดบ่เข้าพี่น้องเลย มีดย่านเมีย ยิงเขาเอาคัตเตอร์พี่น้องเลย ไปแล้วมันจะเป็นลักษณะแนวเนี่ย เป็นลักษณะนี้ แล้วเขาสวมเข้าหากันพี่น้อง สวมเข้าหากัน อ้าว มาใกล้เบิ่ง นี่เป็นสวมเข้ามาหากันจังซี่ นี่ครับ เอาเฮ็ดให้มันเสมอกัน ลักษณะแนวนี้พี่น้อง บาดนี้เฮาก็เหลาไม้แล้วพี่น้อง เหลาไม้ เหลาไม้ ปักเฮ็ดอันนี้มันน่ะพี่น้องเอ้ย เหลาอันขามันน่ะละ ว่าง่ายๆ ขาเสียบขานี่ เฮาไปดักกุ้งด้วยอันขวดที่เหลือใช้ทิ้งนั่นล่ะ เฮาเอามาเฮ็ดให้เป็นประโยชน์ ปักเป็นแหลมๆ สิพี่น้อง มันต้องปัก เฮาไปปักลงดินนะพี่น้อง เวลาเฮา นี่ครับ จากนั้นเฮาก็ได้เหล็กแหลมมาครับพี่น้องนี่ ทำการซี่แล้วพี่น้อง ถ้าอยากให้ดีเผาไฟจักหน่อย จูดปั๊บนั้นจังแม่น ซี่ให้มันทะลุแนวหน่อยพี่น้อง ให้มันตรงกันเด้อ หูๆ นี่ให้มันตรงกัน นี่ครับ มันตรงกันแล้ว เฮาก็เสียบไม้ที่เฮาเหลาว่างหั่นนะครับ เดี๋ยวเหลาอีกก่อนพี่น้องเอ้ย มันเบิ่งมันเป็นอันนี้โพด บักเพิ่งเกือบมาแล้วครับพี่น้อง มันลักษณะเฮาก็เฮ็ดให้มันเสมอกันแล้วพี่น้อง กดมันเสมอกัน แทงเข้าไปพี่น้องเอ้ย แทงนี่ทะลุแล้ว ขอโทษเด้อพี่น้องเอ้ย ทุลักทุเลจักหน่อยผมก็ดี จับบ่ถืกทางพี่น้องเอ้ย จั่งซี้ละพี่น้อง บาดง่ายๆ พี่น้องนี่ บาดก็เอาไอ้เหล็กแหลมที่เฮานี่ล่ะ เฮาเผาไฟ เอามาเฮ็ดฮู ฮู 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 ฮูนี่นะครับ ผมก็เฮ็ดมาหลายอันแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนเฮ็ด อันเฮ็ดได้หลายอันล่ะ ผมก็เอาเหล็กแหลมเผาไฟนะครับพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเป็นฮู ฮูให้หัวอาหารมัน กุ้งมันได้กินหัวอาหารมันก็สิหาทางเข้าเนี่ยเข้า พี่น้อง เข้าไปในนี่ เข้าไปในนี่น่ะ เข้าไปแล้วมันสิออกมาบ่เป็นดอกพี่น้องนี่ ขวดน้ำอัดลมนะพี่น้อง หรือขวดน้ำกินอิหยังเฮาก็ได้ เฮาเจาะฮู มันก็สิเข้าไปในนี่ล่ะ นี่มันสิเข้าทางนี้ กุ้งมันเข้าทางนอกบ่ได้พี่น้อง เฮาก็สิเอาหัวอาหารใส่นี่ ยามเสียบมันเสียบลงทางนี้พี่น้อง ทางมันสั้นๆ ทางนี้เฮาก็เฮ็ด มันลัก เฮ็ดไม้ลักมันนะพี่น้อง จะได้ล้านนะพี่น้องเอ้ย นี่เลยครับ ทั้งลุ่มนี่ครับ นี่ครับ ประมาณสัก 12 13 อันพี่น้อง ผมก็สิได้ไปใส่แล้วจักหน่อยนี่ มันเป็นลักษณะแนวไหนนะ มันเข้าไปในนี่นะพี่น้อง กุ้งมันเข้าไปนี่มันออกมาบ่ได้พี่น้อง ขวดมัน แต่ว่าเฮาก็เจาะฮูนี่พี่น้อง เจาะฮูให้มันเป็นฮู เป็นฮูให้มันอันนี้ เสียบลงทางสีละ ฮูให้มันกินมันออกมาละ กุ้งมันตอมอยู่แถวนี้ บาดนี้มันก็สิเข้าไปในนี้พี่น้องเอ้ย เข้าไปในนี้ บาดนี้เฮาเอาได้ครับพี่น้อง บาดนี้ พอมื้ออื่นเช้าเฮามาเสีย เฮาก็ดึงออกมา เฮาก็เอานี่นะเทลงนี่นะพี่น้อง บาดนี้เฮาก็เสียบขึ้นคือเก่า นี่ครับ เสียบขึ้นคือเก่าล่ะพี่น้องนี่ เสียบลงนี่ เดี๋ยวมื้อแลงผมสิไปใส่ครับ มื้อแลงจะไปเบิ่งอีก บานใส่หัวอาหารปลาดุกพี่น้องเอ้ย ปลาดุกใส่ ใส่บ่หลายหรอกครับ ใส่จัก 5-6 เม็ดก็พอนะครับพี่น้อง พอได้กินซื่อนะครับ เฮาก็ใส่หัวอาหารหัวอาหาร บานเฮาเอาไปปักพี่น้อง นี่ครับ หัวอาหารปลาดุกใส่พี่น้อง มันจั่งคาว น้ำเจียวเสร็จจังซี่ล่ะ หัวอาหารปลาดุกครับ เรื่องนึงก็ใส่บ่หลายดอกพี่น้อง ใส่ว่าเพื่อความมั่นใจเฮาซื่อดอก มันใส่หลายมันคาวตัวพี่น้อง เวลากุ้งเทกุ้งมีแต่นี่เด้ บ่หลายครับ หัวอาหารปลาดุกมันจะคาว ครับ นี่ก็ได้ผลแล้วพี่น้อง จักหน่อยนี่ ผมให้แม่บ้านผมใส่ครับ เพราะว่าผมก็เป็นผู้ถ่ายทำ เอาเลย ปักเลย <laughs> บ่ต้องเร่งดอก <laughs> เนี่ยครับ ได้บ่ได้ก็มื้ออื่นเช้าแล้วครับ เบิ่ง มันบ่ลอยขึ้นว่าเขา เสียบมาจั่งใดหนึ่งก็ได้ตัว อ้าว ลอยบ่ลอยก็เบิ่งกันนะพี่น้องเอ้ย ไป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 เรื่อยๆ เขาว่าอั่นผู้หญิงใส่ได้พี่น้องมันจั่งหมาน เป็นหยังเต็มจั่งหมาน มันมักของคาวพี่น้อง <laughs> ผมให้บ้านผมใส่ ไปเลย บ่หลายดอกพี่น้อง 20 อัน สิได้บ่ได้ก็เบิ่งมื้ออื่นพุ่นนะจั่งสิฮู้จัก มื้อนี้บอกบ่ได้ล่ะ เสียบเลย มักหม่องใดเอาเลย เอาเลย เอาเลย ให้น้ำเข้าจักหน่อยมันก็บ่ลอยล่ะ ให้น้ำไหลเข้าแล้วมันก็บ่ลอยล่ะ กดลงไปมันก็บ่ลอยแล้ว กดลงไป หันหน้าออกนอกเลย อย่าให้มันลิดตมเลยเด้อนะ ไปเลย เรื่อยๆ เลย มาใกล้ มาใกล้ก็เอาเลย โอ้ บัวนี่ขึ้นฮอดมาฮอดเทิงโคกนี่ เออ เอาสวยๆ พอแล้ว นี่พี่น้อง เสียบแล้ว หากินกุ้งพี่น้อง หากินกุ้ง พี่น้อง มีแต่บัวเลยครับนี่ บัวหมากหมากบัว พี่อีกมียังครับ ใกล้ๆ กัน ผมว่าไปคุยอีกครับ จัดการเลย แม่บ้านครับเป็นผู้เสียบ ได้บ่ได้ก็แล้วแต่แม่บ้านล่ะ ไปเลย ไปเรื่อยๆ ฮอดพู้นละ เฮ็ดที่กันได้ ที่กันเบิดไว้ หมองใดเอาเลยครับ เอาเลย บ่เห็นหงแล้ว มันคายก้นกันนะบาด กดแห้งๆ แน่แม่
มันน้ำ
เอาให้น้ำเข้านะล่ะ บ่
บ่ น้ำ มันดินทราย มันบ่คัก
แล้วแต่
มัน
ไปๆ เรียบร้อย เฮ็ดแต่ลิฟต์คักแท้นี่ จนปากบิดปากเบี้ยวแท้นี่ <laughs> โอ้ย เฮ็ดเอียงมาทางนอกพี้ก็ได้ นั่นเฮ็ดหัวด่วนก็ได้ดอก เอาเลย หัวด่วนมาก็ได้ ลึกๆ ก็ได้ เออ ไปเลย นี่พี่น้อง วานปลาดุกพี่น้อง
มาตามใช่ไหม
นี่ครับพี่น้อง ผมใส่เบิ่งพี่น้อง เมียผมย่านเปื้อนคือ ใส่บ่หยัง ใส่เฮาก็น้ำเต็มมันก็บ่ขึ้นมานั่น นี่ครับ หากินนำท่งนำท่าไปซั่นล่ะ มีผู้ลูกมีไผ โอ้ มีคนมาเก็บหมากบัวนี่ ไปเลย บอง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  เหลืออยู่สี่ห้าอันหนึ่ง มันบ่ไปไกลเลย ได้บ่ได้ก็มื้ออื่นพุ้นล่ะครับ แต่เพิ่นจักอิหยังก็ถิ่มรถอิหยัง โอ้ หนทางย่าง เกิบปีนแล้วพี่น้องเอ้ย มันย่างยาก ย่างยาก ยามยามก็ยามยาก ยังมักยาก แต่ว่าย่างก็ยาก ย่างให้ยามย่างสิ ควักออกจักหน่อยแหน่ ยามนี้สิได้ เอาตีนควักออกจักหน่อยแหน่ เออ เอาหัวด่วนมาทางนี้ก็ได้ เพราะว่าปากมันบิดเบี้ยวเบิดแล้ว เจ้าเฮ็ดน่ะ อ้าว เรียกหัวหารออกเบิดละบาดนี่ ดึงออกดึงเข้าอยู่ ซักออกซักเข้า อันแต่แนวซักนะ แนวบ่ซักก็อย่าซักนะ <laughs> เอา ตีลังกาแล้วพี่น้องเอ้ย เปิ้งเกิบแล้วบาดนี้ เมียผมเปิ้งเกิบแล้วบาดนี้ รู้จักว่าครับ เปิ้งเกิบแปลว่าหยัง ปีนไวนะครับ เปิ้งเกิบ ถอดเกิบย่างซะดอก ไปเลย มักได้ก็เอา ไปเลย เป็นหยังคือถอดออกถอดเข้า คือมักถอด <laughs> ข่อยคือมักแทงเถอะวะ แทงแล้วบ่ถอดข่อย แทงจับเลย เหลืออยู่สองอันพี่น้องเอ้ย บ่สุดยอด <laughs> หนองบักใหญ่หนึ่ง ไป 20 อันบ่พอ 20 เบ็ดแล้วนี่ ไป มันบ่ลอยดอก มันมีอันนี้อยู่
ได้เลย
มื้ออื่นแนมครับ มายาม มื้อนี้จั่งว่ากันใหม่นะครับ ขอบคุณเด้อพี่น้อง ที่เขาชมตาแก้ว ตาแก้วกับนี่หยัง เฮ็ดลองเบิ่งซื่อล่ะครับ สิได้บ่ได้ก็ลองเบิ่งล่ะ ที่เจ้าทานไปให้กินอยู่ติ พุ้นหนองน้ำหนองบางใหญ่หนึ่งพี่น้อง หม่องนี้มันเป็นเถอะ นกเป็ดลงไงฮอนย่ามๆ นะ โอ้ ตัวนี้ผมบ่มักเขาเฮ็ดแนวนี้ปานใด
เอาไหม เอาไหม
มันหันหน้าเข้าป่าโพด เฮ็ดต่ำๆ แม่เนาะพี่น้อง กุ้งมัน พอกุ้งมันอยู่ต่ำเลย อ๋อ นี่เสียบแล้ว ไปแล้วครับ กลับแล้วครับ บาดนี้ ครับ ขอบคุณเด้อครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ